สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางข้อมูลด้านล่างของอาจารย์ทองเปลวนะครับ เจ้าของข้อมูลให้แนวทางชุดล่างมาแปดชุดด้วยกันทุกท่าน ก็จะมี สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก หก สาม หก สี่ หก ห้า แล้วก็ หก หก ทุกท่าน ตามนี้นะครับ แนวทางคำนวณข้อมูลชุดล่างของอาจารย์ทองเปลว มาต่อกันที่แนวทางชุดสองตัวของแอดผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับ อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางสี่ชุดด้วยกัน มี สี่ เก้า แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ แล้วก็ สอง สาม นะครับ สี่ เก้า แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ แล้วก็ สอง สาม วันที่อยู่ตรงนี้นะครับ สิบหก เดือนเจ็ด แนวทางของแอดผีเสื้อเทวดาให้โชค มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์เด่นนะครับ เป็นข้อมูลชุดเต็มของอาจารย์ คำนวณเลขเด่นได้สามกับห้า เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลขสาม สามตัวของอาจารย์คำนวณได้ เก้า สาม ห้า สาม ห้า แปด สี่ สอง ห้า แล้วก็ หก สาม แปด นะครับ สองตัวของอาจารย์อยู่ด้านล่างทุกท่านสองบรรทัดด้วยกันนะครับ ห้า แปด ศูนย์ สาม แปด เก้า สาม ห้า เจ็ด สอง สอง ห้า สาม แปด สอง เก้า เจ็ด สาม แล้วก็ แปด สอง ครับ ใบนี้ชุดเต็มของอาจารย์วันที่อยู่ด้านบนสุด สิบหก เดือนเจ็ด มาด้วยกันก็จะเป็นชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นของอาจารย์สามตัวได้ สาม ห้า แปด ทุกท่าน สาม ห้า แปด สองตัวมี สาม ห้า ห้า แปด แล้วก็ สาม แปด นะครับ แนวทางจากอาจารย์เด่น ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดเดียว เน้นๆนะครับ อาจารย์บอกว่าเด่นล่างกันบนทุกท่านแนวทางของแอดคมนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ เก้าห้า ชุดเดียวทุกท่าน เก้าห้า ชุดเดียว ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดคมอีกใบหนึ่งนะครับ อาจารย์บอกว่า ชอบสุดๆนะครับ เป็นข้อมูลชุดสามตัวชอบสามชุดด้วยกัน มี ห้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สาม แล้วก็ เก้าศูนย์ห้า ทุกท่าน ห้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สาม แล้วก็ เก้าศูนย์ห้า ผิดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ว่าไปตามสูตร ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดล่างนะครับของ เอส บี ทุกท่านอาจารย์คำนวณได้ ศูนย์ สาม สาม แปด สี่ สาม สี่ แปด หก สาม เจ็ด สาม เก้า สาม แล้วก็ เก้า แปด ครับ ใบนี้วันที่จะอยู่ด้านล่างนะครับ สิบหก กค ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลสองตัวด้านบนของอาจารย์นะครับคำนวณได้ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า แล้วก็ เจ็ด เก้า แนวทางของ เอส เอส บี ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ เป็นข้อมูลด้านล่าง อาจารย์บอกว่าตรงๆนะครับ ชุดเต็มใบฝั่งทางซ้าย สิบหก ชุดกำลังดีครับ ส่วนชุด เด่นของอาจารย์ สี่ ชุดก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ มี สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เก้า แล้วก็ เก้า ห้า ทุกท่าน สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เก้า แล้วก็ เก้า ห้า ชุดส้มหล่นนะครับของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมือง มาต่อกันที่ชุดสองตัวเหนือใต้ของแอดนางฟ้าราศีมังกร เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด ห้า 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 หก แล้วก็ ห้า เจ็ด ทุกท่าน วันที่อยู่ด้านบนนะครับ สิบหก เดือนเจ็ด ปีหกแปด ต่อมาจะเป็นข้อมูลด้านบนของอเต๋านะครับ เด่นบนตัวเดียวอเต๋าคำนวณได้ศูนย์ทุกท่านได้ศูนย์ สองตัวก็จะมี สามศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าศูนย์ ชุดที่อเต๋าติดดาวมาให้ก็จะมี สามศูนย์ ห้าศูนย์ กับ เก้าศูนย์ ต่อมาจะเป็นข้อมูลชุดสามตัวนะครับ คำนวณได้ทั้งหมดห้าชุด มี แปดศูนย์ศูนย์ แปดห้าศูนย์ หกศูนย์สาม เก้าห้าศูนย์ แล้วก็ เก้าสามศูนย์ ชุดที่อาจารย์ติดดาวมาให้ก็คือ แปดห้าศูนย์ หกศูนย์สาม แล้วก็ เก้าสามศูนย์ ทุกท่าน แนวทางของอเต๋าใบแท้นะครับ สิบหก เดือนเจ็ด มาต่อกันที่แนวทางชุดเจาะสองตัวนะครับของอาจารย์คูเมือง อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางหกชุด มี ศูนย์แปด ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า แล้วก็ แปดเก้า ทุกท่าน อีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์คูเมืองก็จะเป็นข้อมูลชุดสามตัวนะครับ ให้มาเป็นแนวทาง สามชุดด้วยกัน มี หนึ่งห้าเก้า หนึ่งแปดห้า แล้วก็ หนึ่งแปดเก้า นะครับ หนึ่งห้าเก้า หนึ่งแปดห้า หนึ่งแปดเก้า ส่วนใบนี้จะเป็นชุดพิเศษของอาจารย์โกยบ้านไร่ทุกท่าน ข้อมูลด้านบนของอาจารย์สองตัวมี ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด สามตัวได้ ศูนย์สี่เจ็ด สองสี่เจ็ด แล้วก็ เจ็ดสี่เจ็ด ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์มี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ แล้วก็ หนึ่งห้า นะครับ แนวทางชุดพิเศษของอาจารย์ทุกท่าน วันที่อยู่ด้านล่างนะครับ ใบนี้ สิบหก กรกฎาคม หกแปด ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดเอื้อยลานะครับ ชุดย่าศรีประทุมมา ใครรอใครตามใครถามหา อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าสองชุดเลยทุกท่าน หกสี่อยู่ด้านบนนะครับ เข้าตัวกลับ แล้วก็หนึ่งเก้าอยู่ด้านล่างเข้าตัวกลับเหมือนกันนะครับ หวยออกสองสี่หกเก้าหนึ่ง งวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลาง ทางเลขของอาจารย์นี่เข้ามาเพียบเลยนะครับ ไล่เรียงดูได้บางงวดก็จะมีสลับกันนะครับ งวดนี้ หกศูนย์ไปอยู่ด้านบนนะครับ ส่วน เก้าสอง ไปอยู่ด้านล่าง งวดที่ออก สามเก้าสองศูนย์หก ไล่เรียงดูเอาเลยถูกทัน เก่งได้หมดนะครับ จัดไปครับทุกท่านใบเต็มของอาจารย์ของแท้แน่นอนนะครับ สิบหก กรกฎาคม หกแปด วันที่อยู่ด้านบนสุด ข้อมูลชุดสามตัวให้มาเป็นแนวทางสามชุด ก็จะมี สี่ศูนย์แปด สองห้าแปด แล้วก็ สี่สามแปด สองตัวมี ศูนย์แปด สองแปด สามแปด แล้วก็ ห้าแปด นะครับ ในส่วนข้อมูลด้านล่างของอาจารย์คำนวณได้ สี่หนึ่ง กับ สี่สอง นะครับ สี่หนึ่ง กับ สี่สอง ข้อมูลชุดสองตัวนี้สามารถเก็งได้หมดทุกท่าน ตามนี้ครับ แนวทางของแอดเอยลา ชุดย่าศรีประทุมมา มาต่อกันที่แนวทางของแอดมังกรเมลัยนะครับสามตัวของอาจารย์ คำนวณได้สองเก้าสาม สองเก้าสี่แล้วก็สองเก้าแปดนะครับสองตัวก็มีเก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปดข้อมูลด้านล่างได้หนึ่งห้าห้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะครับ ใบนี้วันที่จะอยู่ด้านล่างนะครับสิบหกเดือนเจ็ดปีหกแปด ถัดมาจะเป็นชุดสรุปขนมไทยนะครับของแอดนางพารวย งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายสามตัวของอาจารย์ผิดไปแต้มเดียวนะครับ คำนวณได้สามหกสอง สองตัวด้านบนนี้หลุดนะครับ ส่วนข้อมูลด้านล่างเข้าตัวกลับมีหนึ่ง หนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้า งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ จัดไปทุกท่านสรุป ขนมไทยของแอดนางพารวย สามตัวด้านบนนะครับสองตัว แล้วก็ข้อมูลด้านล่าง ถ้าชอบก็อย่าลืมตีตัวไปกลับด้วยนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดเทพนะครับสามตัวของอาจารย์ได้หกศูนย์ห้ากับศูนย์เก้าศูนย์ สองตัวมีศูนย์ห้าเก้าศูนย์แล้วก็สามเก้า มาต่อกันที่แนวทางนิตยสารนะครับคู่มือเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าปกเขียว ใครถามหางวดวันที่หนึ่งสิงหาคมมาแล้วนะครับ แบ่งปันโดยแอดฝนนะครับข้อมูลชุดนี้ เลขในตารางแถวบนได้เจ็ดสามหกนะครับด้านล่างได้เก้าสี่ศูนย์ เจ็ดสามหกแล้วก็เก้าสี่ศูนย์นะครับ แนวทางปกเขียวหรือว่าคู่มือเสี่ยงโชค ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ